โรกวิโทอนุตตรโปริสธรรม
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียง
รันติจันตาเทวมนุสานังพุทโธภควานติสว่างขาโต
ทุกคนทุกท่านด้วยครับ
การธรรมโมจันเตียนสิโกอังกาลิโกเอหิปัสสิโก
อยู่พวกเรา ทีมงาน วัยรุ่นสายบันเทิงครับ
โอปัญญิโกปัญจ
เราอยู่ที่งานกฐิน
ตัง ทิตัมโพวินโยเอเตสุปฏิปันโนภะคะวะโต
ในกฐินทอดแล้วเรากำลัง
สาวก โห โอจปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโน
จะมีการเทหล่อ พระ
ตอนสาวกสังโฆสามีจิมปฏิปัน ตอนสาวกสังโฆญาติตังจัตตาริปุริสายุกา
แฟนพี่
ทามบริสามบุคลาเอสาภะคะวะโต วะกสังโฆอาอุนายโยปาอุนายโย
มือบังเสียง เสียงมันเข่าทั้งนี้ยาวมือ
ทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรัง จะเขตังรองการชาติเมตันจะสัมปรองการสมิงมานะสัม วะเยอปริมาณังวัฏังอตวจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสัมปานทังหินจารังนิสินโนมันสยานโนวายามวัฏาสมิกตเมโทเอนสัทเงอธิเทยพระมเวตังวิหารังอิตมาหุติทินจะอนุปคัม ศีลวานจันสเนนะสัมปันโนกามเมสุวิน
ที่หล่อพระ
ยะเกทังนาอิจาตุกามปะเสยยังปุณเรติติสัมปาอินชาเม
น่าจะ น่าจะประมาณสามเมตรสูงเจ็ดเมตร
นาจังจิโม พรหมาจะมหาเทวาสัมเพยังกาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิราภามภวันโตเมมหาปุญโญ
สัญญาณไม่ก็บ่ฮอดพี่น้องเอ้ย
มหาราโภ
นั่งอยู่ไกลโพด
ภวันโตเม เมเตมภโออาติ
สัญญาณไม่บ่ฮอด ลองเฮ็ดหาไปสั่นละ
พุทธามะอาโอนะโมพุทธายาวิรัตโยวิราโกนายังวิราหิงสาวิราทัน
ผู้ใดมี สูตรก็แนะนำมาแหน่เด้อครับ
วิรันตังสาวิราอิทิโยพุทธัสสะมณีมหมะพุทธัสสะสวะโหมสัมปติจาเมเพ่งเพ่งพามพังอาเรเรนสัมปติจาเมนาทังจิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยังกาปรายันติพรหมาจะมหาเทวา
สัญญาณไม่บ่ฮอด มีแต่สูตรนี่ คนหลายครับพี่น้อง ไทยเอียง คิดบ่ออกเลยนี่
อภิราภาภวันตุเมมหาปุญญมหาราภภวันตุเม
คิดบ่ออก คิดบ่ออก
มิเตพะโออาติ ปันตามะอาโอ นะโม พุทธายัมวิรัตโยวิระโกนายังละวิระอิงจาวิรัตัง วิรันตันจาวิระอิทิโยพุทธัสสะมณิมามะพุทธัสสะสวะโมจัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปาอาเร จัมปติจามินาจังกิโมพระมาจะมหาเทวานสัมเปยักขปรายันติพระมาจะมหาเทวา เมมหาปัญญามหาราภพวันตุเม มิเตมพะโออาติพุทธมหาโหนะโมพุทธายังวิรันตโยวิรันโกนังยังละวิระอิงสาวิรันตาเจียวิรันตัน วิระอิทิโยพุทธัสสะมณิมามะพุทธัสสะสวะโห สัมปันติจา มิเพ่งเพ่งพาคาอังอาเรเรอาราตเทวา รมมาจโรกา อาหิงสา
บ่แบบข้อยคิดบ่ออกเด้อ
พุทธายา อาราตเทวาปัจจตารมมาจโรกา ธรรม เทวารมาจโรกาเทวาอินทาราชรมาอินทาราชสังกานาโมปัจจนังอาราตเทวารมาจโรกา อาหิงสังพุทธายา
คันบ่ได้เครื่องปั่นเลยสิบ่แล้วพี่น้อง
อาราตเท
แค่แน่แต่มีเครื่องปั่น
วา ปัจจตา
ครับ
มาจโรกาธรรม
เครื่องปั่นบูท
เทวารมาจโรกาเทวาอินทาราชรมาอินทาราช
นี่แบบรอพระเพิ่นพี่น้อง นี่พระองค์น้อย
สังฆานาโมปัจจนา อาราตเทวารมาจโรกา อาหิงสังพุทธายาอาราตเทวาปัจจตารมาจโรกา
ไปถ่ายคลิป
ธรรม
ตายไปใส่
เท วา
เออถ่าย
รมา
มันเทิน
บรรยากาศ
จ
ไหน
ถ่ายไปเรื่อยๆ
โรกาเทวาอินทาราชรมาอินทาราชสังฆานาโมปัจจนัง
เฮ้ย
ก่อนที่เราจะเทพระเราก็ขอขมาลาโทษพระรัตนตรัยก่อนบางทีบางท่านติเตียนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถึงเราจะทำบุญยังไงมันก็อานิสงส์มันก็ด่างพลอยเพราะฉะนั้น ในขณะนี้และเวลานี้เราเอาจิตเราพุ่งที่พระพุทธเจ้าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเป็นพ่อของเรา พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของมนุษย์โลกทั้งหลายนะเพราะฉะนั้นให้โยม ตั้งใจขอขมาลาโทษว่าตามหลวงปู่เด้อ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอขมาลาโทษ ต่อคุณพระพุทธมรัตนตรัย พระธรรมรัตนตรัย พระสงฆ์มรัตนตรัย หากข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
แจ้งนาที
ได้ประมาทพลาดพลั้ง ตั้งแต่ชาติก่อนก็ดี ชาติปัจจุบันนี้ก็ดี ด้วยเจตนาก็ดี มิได้เจตนาก็ดี
บังทางไหน
รู้เท่าถึงการก็ดี
ทางนี้
ไม่รู้เท่าถึงการก็ดี ต่อหน้าก็ดี หลับหลังก็ดี ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาใจก็ดี ขอแต่องค์สมเด็จ พระจินสีห์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอได้โปรดยกโทษ ให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเท่าได้เข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด ว่านะโมสามจบพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโยมตามสัพพังอปราทัง ธรรมะธเมพันเต อุกาสะภวะ